เอายัง
เอา
เปิดนะ โอเค ขอบคุณตากล้องผมวันนี้ สวัสดีครับ พูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ ตากล้องผมน่ารักมาก วันนี้ช่างตั้มก็จะมานำเสนอพ่วงข้างราคา 20,000 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ มา ราคา 20,000 บาทนะครับ ช่างอยู่ที่ระยอง ราคาพ่วงข้างตรงนี้ 20,000 บาท 3 in 1 บรรทุก โดยสารและขายของนะครับ ก็ส่วนประกอบแบบลักษณะนี้ แบบนี้นะครับก็จะเป็นบรรทุกนะครับนะฮะมาดูรอบคัน เป็นรถบรรทุกนะครับ <coughs> รถบรรทุกและใต้หลังคาตรงนี้ก็จะเป็นตะกร้าเก็บของใต้หลังคานะครับ ค่อนข้างที่จะจัมโบ้นะครับ ใส่ของได้จุใจเช่นกันนะครับ เป็นตะกร้าเก็บของใต้หลังคา เดี๋ยวช่างตั้มจะประกอบ ให้เป็นพ่วงข้างโดยสารและ VIP ให้ดูนะครับ เดี๋ยวช่างตั้มจะใส่เบาะก่อนนะครับ อันแรกนะครับ เบาะนั่งด้านหลังนะครับ ก็จะมีชุดปลอกใส่ให้นะครับ สวมเข้าไปนะครับ เดี๋ยวคือต้องใส่แล้วกันนี่ฮะอันนี้คือเบาะนั่งด้านหลัง จะเป็นเบาะตัว L แล้วนะครับ ถามว่ามีเบาะพิงหลังไหมมีครับผม นะครับ เบาะพิงหลังตัวนี้หนูไปด้านหน้าลูก เบาะพิงหลังตัวนี้นะครับ ก็ประกอบไม่ยากนะครับ เราก็สวมเข้าไปนะครับ ก็ จะได้เบาะพิงหลังแล้วนะครับ อันนี้คือเบาะพิงหลังนะครับ เบาะพิงด้านข้างมีไหมลูก
มีค่ะ
มีนะครับ นะฮะ เบาะพิงด้านข้างมีให้นะครับ ก็เสร็จสับแล้ว ได้แล้วเป็นพ่วงข้าง VIP นะครับ การขึ้นนะครับ ขึ้นก็ไม่ยากนะครับ ก็ เปิดประตูปุ๊บ ปุ๊บตรงนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ การนั่งของเราก็จะประมาณนี้ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะนั่งได้ 1 2 3 4 คนนะครับ เด็กก็น่าจะ6 6 7 คนน่าจะได้นะครับ ซึ่ง เอา ส่งเด็กนักเรียนก็ได้นะครับ กระเป๋าก็วางด้านบนนี้ก็ได้นะครับ ด้านหลังก็มีที่วางให้นะครับ ปิดก่อนเนาะ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นพ่วงข้างขายของ ไม่ยากเลยนะครับ ถอดตรงนี้ออกนะครับ ถอดเบาะพิงด้านหลังออกก่อนเนาะ แล้วก็ถอด เบาะพิงออกนะครับ ถอดแล้วนะถอดไม่ยากครับผมเสร็จสับปุ๊บ อันนี้ก็จะขายของแล้วเบาะตัวนี้ลูกค้าไม่จำเป็นเอาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้นะครับเบาะตัวนี้เนาะ เดี๋ยวใส่ถาด ให้ดูก่อนนะครับ ปึ๊บถาดนี้นะครับถ้า ยก2คนได้ยิ่งดีนะครับส่งเข้าไป ปึ๊บ มีผู้ช่วยมาแล้ว ช่างตั้มก็จะมีปอกให้นะครับส่งมาปอกเลยเอาอย่างครับ นี่ฮะอันนี้คือถาดกลางนะครับ ถาดข้าง ถาดข้างมีไหมลูก
มีค่ะ
มีนะถาดข้างมีนะ ถาดข้างตัวนี้ เนาะ ใส่เข้าไป มาตรงนี้ลูก ถาดข้าง ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวนี้ยังไม่พอถาดหลังมีไหมลูก
มีค่ะ
จัดไปอีกครับถาดหลังมีมา ตามมาดู คุณจะขายอะไรครับ มันใหญ่กว่ากระบะด้วยจะบอกให้เนี่ย เอาจริงๆเนี่ยฮะ เอา น็อตไม่ได้ใส่ อ่ะเนี่ยฮะ ประมาณนี้อ้าว แล้วถ้าสมมติว่าคนยืนซื้อของตรงเนี้ยฝนตกเปียกไหมลูก
ไม่เปียกค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะมีกันสาดค่ะ
กันสาดอยู่ไหน
อยู่ด้านใต้หลังคาค่ะ
อ๋อนี่กันสาดอยู่นี่นี่ครับนี่ครับนี่ครับกันสาดอยู่นี่ มาดูกัน กันสาดดึงมาเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ ปึ๊บดึงมาล็อกสิครับรออะไร นี่ฮะกันสาด แล้วด้านหลังมาลูก
มีกันสาดเหมือนกันค่ะ
เปียกไหมเปียกไหม
ไม่เปียกเลยค่ะ
มีใช่ไหมเอ้ยมีอีกเหรอกันสาด พวกนี้พวกข้างช่างตั้มมาเนี่ย
ใช่
มันเมื่อวางการหาเนี่ย อ้าวเนี่ย นั่นน่ะ เอาเข้าไปเอาเข้าไปกับพวกข้างช่างตั้มเอา มาดูกัน เอา ยังไงเปียกไหมเนี่ย
ไม่เปียกค่ะ
ยืนกี่คน
ยืนได้
แอบ เสร็จสับปุ๊บอันนี้คือพ่วงข้างขายของนะครับ พ่วงข้างขายของนะครับราคา 20,000 ช่างอยู่ที่ระยองนะครับบอกได้เลยนะครับ นี่ฮะพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างที่เยอะมากนะครับ เยอะมากเลยนะครับ เราเลิกขายแล้วนะครับทำยังไงลูกมา
เก็บค่ะ
จะเก็บสมมติว่าจะเก็บอันนี้ ผมเก็บก่อนนะ เก็บด้านข้างก่อนด้านหลังเราไม่ต้องเก็บก็ได้เพราะว่า ไม่เกะกะใครอยู่แล้วนะครับ ดันเข้าไป ม้วนครับม้วน ม้วนเลย ปึ๊บ เป็นอะไรที่ไม่ยากไม่ยากครับม้วนไม่ยากอ่ะ กลับบ้านนะถาดด้านข้างถอดเก็บได้ครับผม เก็บยังไงเก็บแบบนี้ครับผม นี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะ อันนี้คือวิธีการเก็บนะครับเก็บกลับบ้านนะครับเก็บถาดข้างกลับบ้านโดยที่เราไม่ต้องถอดวางในพ่วงเลยเราวางใต้พ่วงเลยเราวางแบบนี้เลยนะครับถอดออกนะ ออกละนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพ่วงข้างช่างตั้มส่วนประกอบค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับก็ ราคา 20,000 ได้อะไรมั่งนะครับก็จะมี ตะกร้าเก็บของใต้หลังคากระจกมองหลังเห็นไหมลูก นี่ฮะ กระจกมองหลัง นะครับฐานรับตรงกลาง ฐานรับด้านหลัง นะครับ ฐานรับด้านข้าง ตัวนี้นะครับ ฐานรับด้านข้าง แล้วก็จะมี เบาะพิงหลังให้ นี่ฮะเบาะพิงหลังให้ นะครับเบาะพิงหลัง เบาะพิงข้างนะครับเบาะพิงข้างแล้วก็ เบาะนั่งตัว L อยู่ด้านล่างตัวนี้ช่างไม่ถอดออกให้นะครับ นี่ฮะ และล่างตัว L โอเคนะครับก็จะมีกันศาสตร์ ด้านข้าง และด้านหลังให้ ค่อนข้างจัมโบ้ หลังคาของช่างตั้มตัวนี้อยู่ที่2เมตรคูณ เมตร90นะครับ เอามาดูนั่งให้ดูว่า พ้นไหมฮะ เนี่ยฮะ หน้าช่างตั้มเลย เห็นไหมฮะ คนขับอยู่นี่หลังคาออกไปเยอะเลยเห็นไหม เนี่ยฮะหลังคาอยู่นี่ อันนี้คือขอบหลังคานะ คนอยู่นี่ นะครับ ไม่เปียกฝน นะครับ หลังคา กว้างเป็นพิเศษ นะครับใหญ่จัมโบ้ต้องพ่วงข้างช่างตั้มขอบคุณครับสวัสดีครับ